สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นกอยากจะมาพูดถึงสิ่งนี้ที่น้องๆหลายๆคน ถามพี่นกมาว่าพี่นกขาหนูมองดูแล้วพี่นกดูมีความสุขตลอดเลยอ่ะเห็นพี่นกแล้วแบบรู้สึกอบอุ่นรู้สึกดีอยากจะรู้ว่าพี่นกดำเนินชีวิตยังไงพี่นกไม่รู้จะตอบยังไงนะคะก็ไปคิดว่าเอ๊ะอะไรที่ทำให้เรามีความสุขได้อย่างขนาดนี้แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างออกไปให้กับคนอื่นแล้วแบบอยากให้คนอื่นมีความสุขนกก็เลยคิดว่าสิ่งที่สำคัญนะคะในการดำเนินชีวิตของคนเราพี่นกสังเกตไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาไหนก็ตามแต่นะคะมันมีแค่ว่าเราอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมหรือเราอยู่ภายใต้กฏแห่งพระคุณเท่านั้นเองค่ะสำหรับพี่นกเองพี่นกอยู่ภายใต้กฎแห่งพระคุณนะคะซึ่งพี่นกก็เลยอยากจะนำหัวข้อนี้มาแบ่งปันแล้วก็ทำให้น้องๆได้เข้าใจว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมและกฏแห่งพระคุณได้อย่างชัดเจนนะคะแบบเคลียร์แล้วแบบในใจของเราตัดสินใจว่าเราอยากจะอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมหรือเราจะอยู่ภายใต้กฎแห่งพระคุณกันแน่ถ้าเราใช้สองกฎพร้อมกันเนี่ยก็จะไม่ work ในชีวิตของเราต้องเลือกนะคะและถ้าเลือกได้เราเลือกกฎแห่งพระคุณมันจะทำให้ชีวิตไม่เหนื่อยนะคะแล้วก็มีความสุขเหมือนอย่างที่พี่นกมีความสุขนะคะวันนี้เรามาดูก่อนนะคะว่ากฎแห่งกรรมหมายความว่ายังไงกฎแห่งกรรมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นฐานของเกือบทุกศาสนาเลยก็ว่าได้ตั้งแต่ศาสนาแรกของโลกคือศาสนายูดาห์นะคะก็มีกฎแห่งกรรมหมายความว่าเราจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะได้รับบางสิ่งบางอย่างและถ้าเราทำบางสิ่งบางอย่างนั้นดีก็จะมีกรรมดีตอบสนองแต่ถ้าเราทำกรรมชั่วเราจะได้รับกรรมชั่วตอบสนองนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นชีวิตเราปกติเนี่ย ถ้าเราทำงานก็มีเงินเดือนมีโบนัสใช่ไหมคะหรือเป็นคนที่เซลล์ขายของเราก็จะต้องมียอดถ้าเรามียอดเราก็จะได้โบนัสได้รางวัลใช่ไหมคะหรือเราทำงานครบกำหนดหรือทำงานดีถูกประเมินดีเรารับการเลื่อนขั้นอันนี้แหละเราเรียกว่ากฎภายใต้กฎที่มีเงื่อนไขว่าถ้าทำดีคุณจะได้รางวัลตอบแทนนะคะซึ่งจริงๆแล้วชีวิตเราส่วนใหญ่อยู่ภายใต้กฎนี้อย่างเลือกไม่ได้เลยนะคะตั้งแต่เกิดมาคุณพ่อคุณแม่บอกถ้าเกิดสมมติว่าสอบผ่านนะจะพาไปเที่ยวหรือว่าจะให้รางวัลอะไรก็ตามแต่นะคะหรือวันเกิดนะถึงจะให้ของขวัญนะคะคือมันจะต้องมีบางอย่างพิเศษมีเงื่อนไขนะคะถึงจะได้รับอะไรดีๆเข้ามาและบางสิ่งบางอย่างที่เราทำไม่ดีเราก็ต้องโดนตีเราก็ต้องถูกลงโทษนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมหรือเราจะพูดง่ายๆว่าเป็นกฎแห่งการกระทำนะคะซึ่งส่วนใหญ่ เราก็จะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วคราวนี้เรามาดูในกฎของพระคุณซึ่งอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับบางคนนะคะแล้วก็เป็นเรื่องแปลกสำหรับบางคนแต่จริงๆแล้วกฎนี้ได้ถูกเริ่มต้นตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วตั้งแต่พระเยซูคริสต์ได้ตายแล้วฟื้นขึ้นมาจากบนกางเขนนั้นพระเยซูได้เริ่มกฎใหม่นี้เป็นกฎแห่งพระคุณถ้าที่จะพูดแบบให้เขาทุกคนเข้าใจง่ายๆนะพระเยซูเคยเขาเรียกว่าเล่าเรื่องแบบอุปมานะคะว่ามีคนเจ้าของสวนคนหนึ่งนะเขาไปจ้างแรงงานหรือว่าไปจ้างคนมาทำงานตั้งแต่ 6 โมงเช้าตั้งแต่ 8 โมงตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่บ่าย 3 โมงแล้วก็เริ่มอีกคนหนึ่ง 5 โมงเย็นคือแต่ละคนมาทำงานไม่พร้อมกันโดยที่คนเป็นเจ้าของสวนน่ะตอนที่ออกไปชวนมาทำงานที่สวนตัวเองอะได้บอกเงื่อนไขว่ามาทำงานนะเห็นเธออยู่เฉยๆเนี่ยเธอมาทำงานเดี๋ยวเราจะให้ค่าจ้างตามสมควรเขาพูดแบบนี้เจ้าของสวนนะให้ค่าจ้างตามสมควรแต่ปรากฏว่าพอ 6 โมงเย็นแล้วก็เรียกจ่ายเงินค่าจ้างค่าแรงของทุกคนคนที่มารับ คนแรกคือคนที่เพิ่งมา 5 โมงเย็นนะคะคนที่มารับคนต่อไปก็คือคนที่มาบ่าย 2เที่ยง 11 โมง 10 โมงแล้วก็คนที่มาเช้าที่สุดนั้นรับทีหลังแต่ปรากฏว่าเจ้าของสวนจ่ายค่าจ้างทุกคนเท่ากันหมดก็คือเป็นค่าจ้างค่าแรงของรายวันถ้าปัจจุบันนี้ก็เป็น350 บาทคือได้350 บาทเท่ากันทุกคนเลยอันนี้แหละค่ะทำให้คนที่มาคนแรกไม่พอใจแล้วก็ว่าเจ้าของ สวนนั้นบอกว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้ผมมาตั้งแต่เช้าแต่ทำไมผมถึงได้ค่าแรงเท่ากับคนที่เพิ่งมาตอน 5 โมงเย็นเขาทำงานแค่ชั่วโมงเดียวแต่เขาได้350เท่ากับผมเพราะผมมาตั้งแต่ 8 โมงคือเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พี่นกอยากจะแชร์ทุกคนว่าถ้าน้องๆนะคะเข้ามาอยู่ภายใต้กฎแห่งพระคุณเนี่ยทำให้น้องๆรู้เลยว่าไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำของตัวเองไม่เกี่ยวข้องว่าเราทำมากหรือน้อยไม่เกี่ยวข้องว่าเราทำดีหรือไม่ดีแต่พระเจ้าให้เพราะพระเจ้าดีพระเจ้าให้เพราะพระเจ้าเห็นสมควรอยากให้และพระเจ้าจะให้แบบไหนให้แบบเต็มที่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มา 8 โมงเช้าหรือคนมา 5 โมงเย็นพระเจ้าให้เต็มที่ที่พระเจ้าอยากจะให้นี่คือกฎแห่งพระคุณนะคะคลิปนี้พี่นกอยากจะให้ทุกคนเข้าใจความแตกต่างเท่านี้ก่อนนะคะเรามาทำความเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าเราจะเข้าไปสู่กฎแห่งพระคุณได้อย่างไรและใช้ชีวิตที่หายเหนื่อยแล้วมีความสุขภายใต้กฎแห่งพระคุณได้ยังไงในคลิปต่อไปค่ะ